สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังคา4สเต็ปนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้หลังคาสเต็ปแรกนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับสเต็ปต่อมานะครับก็จะเป็น1ห้องนะครับ ทางตรงนั้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็ จะเป็นเฉียงหน้าบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งห้องนอนนะครับ ตรงนี้ไม่มีเสากลางนะครับเสากลางก็ เอาออก1ต้นนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้เป็นห้องนอนนะครับ ทำเป็นห้องนอนตรงนี้นะครับ ทางนี้นะครับกว้าง3 เมตรนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันจากด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้กว้าง3 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็ ช่องกลางนะครับกว้าง 3.5 นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับงบประมาณก็หมดไป 60,000 บาทแล้วนะครับสำหรับ โครงหลังคานะครับ เหล็กที่ใช้นะครับก็เป็นเหล็ก เคลือบกาวไนท์นะครับ 1.2 มิลนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นเหล็กหน้าสีทั้งหมดนะครับ ถ้ามุงหลังคาแล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกรอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ